สวัสดีค่ะแม่หมอไนซ์ไพ่ยิปซีนะคะไนซ์มูเตลูนะคะเพจดูดวงไพ่ยิปซีบารมีหลวงปู่ดูนะคะวันนี้ไพ่อยากบอกอะไรแก่คุณเราจะดูดวง3กองนะคะ ไพ่อยากบอกอะไร แก่คุณ มีไพ่ให้เลือก3กองนะคะกองที่1กองที่2กองที่3นะคะเลือกกองที่ดึงดูดเราที่สุดดึงดูดคุณที่สุด ดึงดูดคุณที่สุดนะคะเลือก1กองเท่านั้นนะคะ และอธิษฐานว่าให้ เป็นจริงให้ไพ่ ดึงดูดเราในกองที่เป็นดวงของเรานะคะไพ่อยากบอกอะไรแก่เราไปดูคำทำนายกองที่1กันค่ะไพ่กองที่1ไพ่กองที่1นะคะ ปัญหาอุปสรรคมากมายที่เกิดขึ้นนะคะเกิดจาก ความคิดน้อยเกิดจากเราไม่รอบคอบหรือการสื่อสารที่ไม่ชัดเจนไม่ค่อยลงตัวนะคะเราจะคิดเยอะคิดมากจนเกินไปนะคะบางทีไม่มีเหตุการณ์อะไรแต่ว่าเราจะคิดมากคิดเยอะไปเองนะคะให้ระวังเรื่องของความคิดนะคะระวังเลยเรื่องของความคิดลามไปถึงเรื่องของคำพูดนะคะมีปัญหาแค่เรื่องความคิดและคำพูดเท่านั้นเองค่ะ ไพ่กองที่2ความหมายของไพ่กองที่2นะคะ สิ่งใดที่คุณหวังธุรกิจกิจการงานแม้แต่โชคลาภจะเป็นของคุณนะคะในช่วงนี้ระยะนี้ดวงกำลังดีดวงกำลังรุ่งนะคะจะขยายงานทำได้เลยนะคะจะติดต่อธุรกิจจะสอบจะสมัครงานคือทำได้เลยนะคะ คือดวงกำลังรุ่งกำลังดีเลยค่ะ ไพ่กองที่3ไพ่กองที่3นี้นะคะให้อยู่เฉยๆก่อนนะคะให้ไตร่ตรองก่อนว่าเรามีความสามารถแค่ไหนที่จะทำธุรกิจใหม่เรามีความสามารถแค่ไหนที่จะเปลี่ยนงานใหม่นะคะให้ไตร่ตรองก่อนนะคะในการที่จะริเริ่มทำอะไรก็ตามนะคะแต่ว่าในไพ่ กองที่3นี้นะคะแนะนำเลยว่าให้พิจารณาก่อนหรือให้หยุดที่จะขยายกิจการหยุดที่จะแบบว่าต้องลงทุนใหม่ต้องขยายธุรกิจใหม่ในการลงทุนในการต่อเติมนะคะหรือแม้แต่การต่อเติมบ้านหรืออะไรเงี้ยก็ให้หยุดก่อนนะคะให้หยุดไตร่ตรองหยุดคิดก่อนนะคะ รอระยะสักระยะหนึ่งก่อนนะคะรอให้ดวงเปิดก่อนแล้วจะดีนะคะให้รอก่อนค่ะ